เผอิญไปได้ยิน เพลงเพลงหนึ่งซึ่ง พอฟังแล้วเกิดความสะดุดใจขึ้นมา ไอ้ท่อนที่สะดุดใจเนี่ยก็คือท่อนนี้ ไม่มีอะไรมาทำร้ายเธอ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง ให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร พอฟังเพลงเพลงนี้ท่อนนี้ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เราเกิดเห็นภาพ สะดุด เกิดแวบภาพมันแวบขึ้นมาในหัว ไม่ว่าจะเป็นคนที่ถูกหลอกเกี่ยวกับหมอดูฮวงจุ้ยที่โดนหลอกไปหกสิบกว่าล้านน่ะ แล้วก็ หลายเรื่องมากมายที่ถูกหลอกอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย มันทำให้เราเกิดความคิดว่า จริงๆแล้วคนอื่นเขาจะเข้ามาหลอกเราไม่ได้ เขาจะเข้ามาทำร้ายเราไม่ได้ถ้าเราไม่เปิดช่องให้เขา แต่ที่คนอื่นเขาเข้ามาทำร้ายเราได้ เขามาเบียดเบียนเขามาหลอกเราได้ มันก็เป็นเพราะเราเปิดช่อง เราไม่รู้จักป้องกันตัว เราไม่มีภูมิคุ้มกันในตัวเอง หลายเรื่องมากในชีวิตที่ เราเปิดช่องให้คนอื่นมาทำร้ายเรา แต่ว่าบางทีเราไม่รู้ตัว มันมี สิ่งที่ปลีกย่อยออกไปที่มันเป็นจริตนิสัยของเรา แล้วเราทำออกไปโดยไม่รู้ตัวแต่มันกลับไปสร้างความไม่พอใจให้คนอื่น สร้างความเกลียดชังให้กับคนอื่น แล้วพอคนอื่นเขามาทำร้ายเราเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเราไปทำอะไรให้ เหมือนอาตมาเคยมีคนคนหนึ่งเขาไม่ชอบอาตมาเขาเกลียดอาตมา พอไปสืบทราบความจริง ก็มีคนบอกว่าที่เขาไม่ชอบเราเนี่ยก็เพราะว่าเราเคยไปพูดว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นเป็นประโยคเดียวเท่านั้นเองแต่ว่า พอเรามาคิด ดูเนี่ย พยายามนึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกว่าเอ๊ะเราไปพูดว่าเขาตอนไหน ไปพูดไม่ถูกหูเขาตอนไหนเขาเลย ไม่ชอบเรา เพลงท่อนนี้มันมันตรงกับ ชีวิตของทุกคนเลยว่า จริงๆมันไม่มีอะไรมาทำร้ายเราได้ ถ้าเราไม่ทำร้ายตัวเอง ทุกวันนี้เราทำร้ายตัวเองด้วยคำพูดที่มันไม่ดี มี หลายเรื่องหลายอย่างมากที่ เราทำร้ายตัวเอง อย่างเช่นในโลกโซเชียล Facebook เนี่ย บางทีการที่เรา โมโหไม่พอใจใครในชีวิตจริงแล้วบางทีเราไปโพสต์ระบายเพื่อความสบายใจ แต่นั่นก็คือการทำร้ายตัวเองอย่างหนึ่ง บางทีก็รู้ทั้งรู้อะแต่ว่ามันก็อดไม่ได้ เหมือนกับเรื่องอวดรวยอะ รู้นะว่าอวดอวดรวยเนี่ยมันทำให้คนเขาหมั่นไส้เขาเกลียด แต่ก็ยังอวดเห็นไหม ฉ้อโกง หลอกลวง รู้ทั้งรู้ว่าผลมันจะเป็นอย่างไรบางที แต่ก็ยังอดไม่ได้ก็ยังทำ เนี่ยมันก็คือการทำร้ายตัวเองอะ การที่ไม่สามารถเอาชนะตนเองได้ ไม่ว่าจะเรียนจบสูงขนาดไหน ไม่ว่าจะอยู่ในสังคมดีขนาดไหน แต่ถ้าเกิดยังเอาชนะตนเองไม่ได้ ยังไม่สามารถทำตนให้เป็นที่พึ่งของตนได้ มันก็เอาตัวไม่รอดอ่ะ นะเขาถึงมีภาษิตว่า ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดน่ะ เหมือนกับเรื่องความเชื่อ บอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่พอเวลาเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ย กลายเป็นความเดือดร้อน ที่ส่งผลกระทบกับคนรอบข้างเลย ชีวิตของเราเนี่ยมันมีสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคนรอบข้าง เกี่ยวเนื่องกับสังคมรอบข้าง การกระทำของเรา ความคิดความเชื่อของเรา การตัดสินใจของเรา มันมีผลต่อคนรอบข้าง จริงๆอะความเชื่อเรามีสิทธิ์ที่จะเชื่อได้ เรามีสิทธิ์ที่จะเชื่อได้ แต่การที่เราจะตัดสินใจทำในสิ่งที่เชื่อ เราต้องคำนึงถึงคนรอบข้าง คนในครอบครัว คนที่จะมีผลพ่วงในความคิดในคำพูดในการกระทำของเรา เราต้องคิดถึงตรงนั้นด้วย มันไม่มีอะไรมาทำร้ายตัวเราได้ นอกจากเราทำตัวของตัวเอง แต่ว่าถ้าเราทำไม่ดี มันก็ส่งผลไปถึง พ่อแม่พี่น้อง ครอบครัว ญาติสนิทมิตรสหาย ก็ได้รับผลพ่วงมันเป็นกรรมเกี่ยวเนื่องกันไป อ๋อ ไอคนนี้มันเป็น มันเป็นลูกของนางคนนี้ มันเป็นลูกของนายคนนี้ เนี่ยมีข่าวว่าไป ไปปล้นไปจี้ไปฉ้อโกง อ๋อนี่ มันเป็นพ่อของไอคนที่ฉ้อโกงนี่หว่าอย่างเงี้ย มันก็จะมีคำพูดอย่างเงี้ย มันก็กลายเป็นเรื่องเสีย เสื่อมเสียตัวเองไม่พอ แล้วก็เสื่อมเสียบุคคลรอบข้างด้วย นี่ก็คือสัจธรรมอย่างหนึ่งที่ได้กับเพลงว่ามันไม่มีใครมาทำร้ายเราได้ เราต่างหากที่ทำร้ายตัวเองอยู่ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการกินสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ จะเป็นการทำอะไรที่ดูไร้สาระ เราทำร้ายตัวเอง แล้วก็ทำร้ายคนรอบข้างด้วย เราไม่รักตัวเอง แต่ว่าเราเอาชีวิตของเราไปอยู่กับสิ่งที่มันไม่มี ไม่มีสาระ ไม่มีประโยชน์ ไม่มี ไม่มีแก่นสารอะไร มีแต่สร้างความทุกข์ให้กับเรา เรากลับเอาชีวิตไปอยู่ตรงนั้น ไอ้ตรงมุมที่มีความสุขความสงบ เราไม่อยู่ เราไปอยู่กับสิ่งที่มันทำให้เรามีแต่ความทุกข์ เนี่ยมันไม่มีอะไรมาทำร้ายเรา ยกเว้นเราทำร้ายตัวเอง